ถ้าเราติดการพนัน แต่เอาเงินที่ได้จากการเล่นการพนันไปทำบุญ สร้างวัดสร้างเจดีย์เราจะบาปไหมครับ แล้วเราจะได้บุญเหมือนเดิมไหมครับ คุณโยม การทำบุญที่ได้บุญมากนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ3อย่าง คือ 1 วัตถุบริสุทธิ์ คือทรัพย์นั้นได้มาด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปคดโกงให้มา หรือว่าไม่ได้ไปเล่นการพนันมาเป็นต้นงั้นข้อนี้ก็จะขาดตรงนี้ไปทำให้ บุญที่เราจะได้เนี่ยมันก็หย่อนลงไปหน่อย แต่ถ้ามีข้อ2คือเจตนาบริสุทธิ์ ทั้งความศรัทธาเลื่อมใสก่อนให้ขณะให้แล้วหลังให้นะก็ปลื้มใจมาก บุญก็จะเยอะ แล้วข้อที่3คือผู้รับปฏิคาหกผู้รับเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ผู้รับเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นเนื้อนาบุญ อย่างนี้เราก็ได้บุญมาก ถ้าเราได้2ข้อแต่ข้อ1หย่อนไป บุญมันก็ ลดลงไปตามส่วน บุญน่ะยังได้อยู่ แต่ว่าไม่เท่ากับทรัพย์ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ถูกต้อง 100% ก็ให้ดีนะ เลิกเถอะ เพราะว่าไปเล่นการพนันเนี่ยระยะยาวมีแต่เสียกับเสีย